โอเคครับเดี๋ยวเราทดสอบสัญญาณนิดนึงนะครับวันนี้เวลา2 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับทุกวันอังคารนะฮะเวลา2 ทุ่มก็มาเจอกันกับไลฟ์พี่หมอดีมนะฮะในรายการคุยง่ายสไตล์พี่หมอดีมกันนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับที่เข้ามาแล้วนะฮะ ขออนุญาตนะฮะทดสอบสัญญาณภาพนิดนึงฮะว่าได้ยินกันชัดเจนหรือเปล่านะครับขออนุญาตนะฮะ ถ้ามีตรงไหนแบบได้ยินไม่ชัดนะครับบอกพี่หมอนะ โอเคครับอ้าวพี่หมอว่าน่าจะชัดแล้วครับพี่หมอดูจากมือถือตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกล้องหลักนะฮะก็วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง slope นะฮะ slope ที่บอกว่าทรงจมูกที่เป็น slope เนี่ยมันคือยังไงนะครับแล้วก็ไอ้มุมที่บอกว่ามุม120นะฮะมุม90องศาเนี่ยเขาดูตรงไหนนะครับบอกได้เลยว่าไลฟ์นี้นะฮะถ้าดูจบปุ๊บรู้เรื่องนะครับบางทีเนี่ยไม่ต้องพูดภาษาทางการแพทย์อะไรที่มันให้ยุ่งยากนะครับก็จะเป็นสไตล์พี่หมอนะฮะจะเอาภาษาทางการแพทย์เนี่ยคุยในลักษณะที่ใครได้ฟังนะฮะใครได้ยินใครได้ดูก็เข้าใจนะฮะไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนก็ตามนะฮะ อายุเท่าไหร่ก็ get นะครับโอเคครับเพื่อนๆครับระหว่างที่พี่หมอถ่ายทอดสดนะฮะถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะฮะเพื่อนๆสามารถที่จะพิมพ์คำถามมาได้เลยนะครับนะฮะแล้วก็ท่านไหนก็ตามนะฮะอยากจะให้พี่หมอเนี่ย วิเคราะห์ใบหน้านะครับแบบออนไลน์นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะส่งรูปนะครับหน้าตรงนะฮะด้านข้างซ้ายขวานะครับส่งมาให้พี่แอดมินดูได้เลยนะครับก็เดี๋ยวแอดมินก็จะให้พี่หมอเนี่ยประเมินอีกทีนึงแล้วกันนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับสถานการณ์ยังไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะฮะดังนั้นเนี่ยการที่จะเข้ามารับบริการก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่จะต้องตรวจ ATK ทุกเคสนะครับดังนั้นก็ถ้า ATK นะครับ ATK บวกอะคุณหมอสามารถมารับบริการได้ไหมก็ไปรักษาให้หายก่อนแล้วกันนะฮะจริงๆที่นี่ไม่ได้กลัวนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยนะฮะแล้วก็เคยชินกับโควิดพอสมควรนะฮะแต่ว่าอย่างไงก็ตามครับก็ดูแลสุขภาพให้ดีก่อนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับค่อยมาเสริมให้เรามีความมั่นใจนะฮะแล้วก็มีโหง่วเฮ้งที่ดูดีนะฮะอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะโอเคครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับคุณจิ๊บนะฮะสวัสดีครับคุณบุษบานะครับคุณวีนัสสวัสดีครับนะฮะคุณพอใจพอเพียงสวัสดีครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะกันนะครับก็ทุกไลฟ์นะฮะแล้วก็ทุกสัปดาห์ก็จะมีเรื่องไม่ซ้ำกันนะครับแต่ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยบอกได้เลยว่าเข้มข้นแน่นอนวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องว่านะฮะทรง slope ละมุนเนี่ยคืออะไรบ้างทำไมถึงตั้งชื่อนี้นะครับทำไมมันเหมือน slope SL หรือเปล่านะครับก็จะมาชี้แจงในไลฟ์นี้กันนะครับจริงๆแล้วเนี่ย slope SL กับ slope ละมุนเนี่ยนะครับทรงมันคือทรงเดียวกันนะครับแต่ว่าเราปรับเปลี่ยนชื่อนะฮะปรับเปลี่ยนชื่อเพื่อทำให้ คนไข้นะฮะแล้วก็เพื่อนๆนะฮะแฟนๆเนี่ยได้เข้าใจง่ายขึ้นบางคนงงครับว่า SL เนี่ยมันคืออะไรนะครับคิดไม่ออกนะ SL คืออะไรเราเลยตั้งชื่อใหม่แล้วกันนะครับว่าเป็น slope ละมุนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในทิศทางเดียวกันนั่นเอง จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยฮะ slope SL เนี่ยนะครับมันก็มาจากหน้าผากอะฮะหน้าผากเห็นไหมฮะเดี๋ยวพี่หมอวาดให้ดูนะ คือ SL เนี่ยพี่หมอตั้งชื่ออย่างนี้เลยนะฮะตั้งชื่อแบบอย่างเงี้ยทรงจมูกพี่หมอนะเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นตัว S เนี่ยเห็นไหมตัว S หน้าผากเห็นไหมฮะนะครับแล้วก็ตรงจมูกเป็นตัว L นะครับเราเลยตั้งเป็น slope SL นะครับ slope SL นะแต่ว่าด้วยความที่บางคนอ่ะก็ไม่เข้าใจอ่ะเอ้ย SL คืออะไรแล้วมันก็เป็นการสื่อสารยากนะครับเราเลยตั้งชื่อใหม่ตามสไตล์ที่คนไข้เนี่ยเขาเข้าใจอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขารับรู้อ่ะเขารับรู้นะครับว่าทรงจมูกพี่หมอเนี่ยจะเน้นความเป็นธรรมชาตินะครับไม่โด่งจนมากเกินไปนะครับแล้วก็เน้นความปลอดภัยระยะยาวที่สำคัญคือเน้นความเป็นละมุนนะฮะเราเลยตั้งชื่อสั้นๆง่ายๆกระชับได้ใจความว่า slope ละมุนนะครับจริงๆ slope SL กับ slope ละมุนมันคือโซนเดียวกันนะครับแต่ว่า slope ละมุนเนี่ยพี่หมอจะพูดใหม่เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจง่ายและไปในทิศทางที่เราเข้าใจตรงกันนะครับทิศทางเดียวกันนะฮะโอเคครับนะฮะอ่ะทีนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงนะฮะว่ามุมเนี่ยแต่ละมุมนะทางการแพทย์นะฮะหรือเรื่องความงามเนี่ยเขาวัดอะไรบ้างนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องภาพนี้กันก่อนแล้วกันนะฮะนี่ภาพนี้นะ ภาพนี้ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นนะฮะ ขออนุญาตนะครับ เห็นไหมฮะขออนุญาตซูมให้เห็น เหมือนมาเลคเชอร์เลยนะฮะเหมือนเลคเชอร์เลยนะฮะอันเนี้ยคือต้องบอกก่อนนะครับว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอันนี้คือภาพที่เราเอามาจากอินเทอร์เน็ตเนาะไม่มีลิขสิทธิ์นะครับแต่ว่าที่อยากจะให้เพื่อนๆดูคือเวลาเราแบ่งสัดส่วนใบหน้าเนี่ยเราแบ่งยังไงบ้างอันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเจนเนาะเวลาเราแบ่งเดี๋ยวไปดูภาพที่มันดูง่ายๆกว่านี้แล้วกันนะฮะ นี่ภาพที่ง่ายกว่านี้คือภาพนี้ฮะ ขออนุญาตนะฮะ อุ้ยแป๊บนึงฮะ นี่ครับภาพที่ง่ายกว่านี้คือภาพนี้ฮะ อันนี้คือสัดส่วนใบหน้านะฮะที่เราคิดว่ามันควรจะต้องเป็นนะฮะในฐานะที่ความงามเนาะความงามเนี่ยถ้าแบบที่สุดเนี่ยมีอะไรบ้างพี่หมอเคยพูดไปแล้วทุกไลฟ์นะฮะว่าใบหน้าของคนเราเนาะมักจะแบ่งเป็น5ส่วนครับนะครับหูส่วนหนึ่งนะครับโหนกแก้มส่วนหนึ่งจมูกส่วนหนึ่งนะครับก็จะแบ่งเป็น1ส่ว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 นนะครับส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3ส่วนที่4แล้วก็ส่วนที่5นั่นเองนะครับแบ่งเป็น5ส่วนด้วยกันนะคือต้องบอกว่ารูปหน้าบางคนรูปหน้ากลมนะฮะเขาก็อาจจะมีเรื่องการปรับรูปหน้านะครับอาจใช้ฟิลเลอร์บางคนมีลักษณะกรามนะฮะหรือกรอบหน้าที่ดูใหญ่จนเกินไปก็อาจจะมีการเหลาโหนกเหลากรามเพื่อทำให้ใกล้เคียงสัดส่วนความงามที่สุดเพื่อทำให้เขามั่นใจดังนั้นตรงจุดเนี้ยนะครับอย่าไปตำหนิอย่าไปติเตียนกันว่าเอ้ยทำไมต้องไปเหลากรามบ้างทำไมต้องอะไรเงี้ยความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับบางคนมีความสุขกับการที่เขามีความมั่นใจมากขึ้นก็ปล่อยเขาไปครับอย่าไปทักเขามากนะฮะไปทักเขาก็ทำให้เขารู้สึกว่าวิตกกังวลเนาะรู้สึกเอ้ยบางคนทักฉันทำไมอะไรเงี้ยฉันก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจอยู่แล้วเนาะคือต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบเราเวลาเจอกันก็ทักกันนะเนาะบางทีก็ ต้องพูดว่ายังไงดีอ่ะบางคนเขาเป็นโรคซึมเศร้าเขาจะซึมเศร้านะบางคนก็อ่ะ ท้องหรือเปล่าเงี้ยจริงๆอ้าวฉันไม่ได้ท้องฉันแค่แบบอ้วนขึ้นเฉยๆอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าแบบทำให้เขารู้สึกไม่ดีอ่ะนะฮะดังนั้นหมอว่าเราเปลี่ยน mindset ใหม่เนาะเจอกันก็อย่าไปทักกันโดยที่ไม่จำเป็นนะเขาไปทำอะไรมาก็เรื่องของเขานะฮะเนาะเขาอยากเหลากรามเขาอยากเสริมจมูกเขาอยากทำปากอะไรมาก็อย่าไปทักเขานะว่าเสริมทำไมดีอยู่แล้วนะเอาเขามั่นใจนะหน้าเขานะครับแต่จริงๆนะต้องบอกงี้นะหน้าเรามักจะดักที่นะครับหัวคนอื่นเสมอนะครับคือเราไม่ค่อยกังวลแหละนะครับแต่เป็นชอบเป็นหนักใจคนอื่นนะคนอื่นคิดแทนเราหมดเลยนะครับดังนั้นก็อะไรที่เรามั่นใจเราอยากทำอะไรก็ทำไปเลยครับชีวิตเราก็เกิดมาเพียงครั้งเดียวเนาะอันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนใบหน้านะครับ ก็จะแบ่งเป็น5ส่วนนะครับ1ส่วน2ส่วน3ส่วน4ส่วน5ส่วนอันนี้คือรูปหน้าก่อนแล้วจมูกล่ะครับแล้วใบหน้าล่ะคืออะไรเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็น1ส่วนนะฮะเห็นไหมหน้าผากเวลาเราแบ่งรูปหน้าเนี่ยเราจะแบ่งเป็น3ส่วนนะตามที่พี่หมอวาดให้ดูเลย1ส่วนคือหน้าผากจะโหลดตรงโคนจมูกนะครับส่วนที่2นะครับตั้งแต่ตรงโคนจมูกจนถึงปลายจมูกและส่วนที่3เนี่ยตั้งแต่ปลายจมูกจนถึงคางนะครับดังนั้นก็เลยมีการแบบว่าต้องเสริมคางเพื่อทำให้ใบหน้าเนี่ยดูได้สัดส่วนมากขึ้นอันนี้ก็เป็นที่มานะครับว่า1ส่วน1ส่วน1ส่วนนะอันนี้ก็เป็นเนี่ยหน้าผาก1ส่วนนะต้องเท่ากับจมูกอีก1ส่วนนะครับแล้วก็ต้องเข้ากับจมูกกับคาง1ส่วนดังนั้นก็เลยเป็นที่มาที่พี่หมอบอกอะบางคนทำไมต้องเสริมคางก็คางเขาสั้นทำให้รูปหน้าเขายังดูไม่โดดเด่นนะฮะหรือว่าบางคนจมูกแลดูสั้นจมูกเหินก็ต้องทำให้จมูกเนี่ยมันได้สัดส่วนที่เท่ากับหน้าผากเห็นไหมฮะเนี่ยโดยสัดส่วนปกติก็เป็นอย่างเงี้ย1ส่วนนะฮะ2ส่วนแล้วก็3ส่วนเห็นไหมฮะอุ้ยอันนี้เราก็ใกล้เคียง จ <laughs> ริงๆก็เติมคางเคยเติมคางมานิดนึงฮะนะฮะอันนี้ก็จะพอดีพอดีแล้วนะครับก็คือต้องบอกเนาะบางทีเราก็เป็นหมอความงามเราก็ต้องจัดการให้ใบหน้าของเราเนี่ยฮะมันเข้ารูปบ้างนะครับบางทีบางช่วงอาจจะกินเยอะนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปเราก็ต้องทำให้มันดูดีที่สุดเพื่อทำให้ อันดับหนึ่งอะนึกออกไหมฮะคือจะทำร้านอาหารเราก็ต้องทำอาหารให้เราอร่อยก่อนนะฮะเหมือนเราถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องความงามเราก็ต้องทำตัวเองให้ดูดีนะฮะตัดผมตัดเผ้าอะไรเงี้ยหรือว่าทำรูปหน้าอะไรให้มันดูโอเคมากขึ้นนะฮะนะครับอันนี้คือคุณหมอว่าคุณหมอคะอันนี้โอเคแล้วเหรออันนี้โอเคแล้วครับแต่ก่อนแย่กว่านี้อีก <laughs> แต่ก่อนหนักกว่านี้อีกครับถ้าดูตอนสมัยเรียนนะฮะปี1ปี2ปี3โอ้โหบอกได้เลยว่ามาไกลมากนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นสั้นๆนะครับว่าใบหน้าของคนเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็น5ส่วนนะครับเมื่อมองหน้าตรงนะฮะแล้วก็พอมองด้านข้างก็จะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องเป็น basic ความรู้นะฮะเนี่ยก็จะแบ่งตั้งแต่ hairline นะ hairline คือเนี่ยครับไรผมนะจนถึง glabella glabella คือตอนขมวดคิ้วเนี่ยฮะหรือโคนจมูกนั่นเองนะหรือ subnasale เนี่ยก็คือไอ้ตรงบริเวณเนี่ยฮะปลายจมูกนะแล้วก็ menton เนี่ย menton เนี่ยก็คือตรงคางนะฮะคางนะภาษาอังกฤษก็พูดง่ายๆก็ chin นะฮะอันนี้ก็ถ้าเป็นภาษาทางการแพทย์นะฮะสันสกฤตนะฮะอะไรเงี้ยนะฮะก็ menton นะฮะ ไม่ใช่สันสกฤตหมอพูดผิดผมพูดผิดฮะ เบอร์แล้วนะครับเนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นกราฟิกที่ให้ดูง่ายๆนะฮะ นี่ฮะเนี่ยฮะก็จะเป็น 5 ส่วนนะอ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูรูปนี้กันบ้างเนาะอันนี้คืออะไรครับหลายคนก็จะเห็นบ่อยๆเนาะอันนี้เขาเรียกว่า golden ratio of face นะครับก็คือเป็นสัดส่วนทองคำของใบหน้านะฮะสัดส่วนทองคำของใบหน้าเนี่ยก็เขาจะวัดนะฮะรูปแบบองศานะครับอันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าถ้าเอารูปใครอ่ะไปใส่หน้ากากตรงจุดเนี้ยนะฮะเส้นที่เราวาดไว้นะฮะถ้าตรงกันมากที่สุดเนี่ยถือว่าเป็นใบหน้าที่สมบูรณ์แบบและ perfect นะฮะดังนั้นก็จริงๆแล้วก็จะเป็นพวกดาราฮอลลีวูดเนาะเช่นแองเจลิน่าโจลี่อะไรเงี้ยที่บอเข้ากับGolden Ratio Max เนี่ยนะครับมันได้สัดส่วนพอดีเป๊ะนะฮะส่วนจริงๆแล้วคนเอเชียเราก็จะขาดเยอะเหมือนกันนะฮะเหมือนเช่นแบบบริเวณโหนกนะฮะหรือคางนะฮะหรือความยาวจมูกนะฮะก็เอาที่พอดีพอดีที่ทำให้เราดูดีขึ้นก็พอเนาะไม่ต้องบอกว่าโอ้ยต้องเป๊ะหน้าเหมือนแองเจลิน่าโจลี่นะครับอันนี้ก็เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง แบ่งโครงสร้างใบหน้าแล้วนะฮะทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง องศากันบ้างนะฮะเวลาเราจะวัดจมูกเนี่ยเราก็จะวัดองศาใบหน้าอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ วัดประมาณนี้นะเนี่ยครับ ก็มุมเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเราจะพี่หมอจะพูดเสมอเนาะตรงนี้เขาเรียกว่า frontal area นะครับ frontal area นะครับ frontal area นะแล้วก็จมูกครับตรงไปตรงมาก็ nasal นะฮะแล้วก็ตรงเนี้ยครับปากริมฝีปากนะก็ lip ฮะนะครับ lip นะฮะ lip นะฮะทางการแพทย์เขาก็เรียกว่า labial นะครับ labial คืออะไรที่มันเป็นแบบลักษณะเป็นปากอะเราจะเรียกว่า labial หมดเลยนะฮะนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามนะครับแต่เนี้ยเราจะเข้าใจตรงกันว่าเราเรียกปากนะครับไม่ใช่เรียกอย่างอื่นนะครับบางคนบอกว่าคุณหมอคะหนูเคยเรียนม.6 ม.6 นะตอนแบบเรียนแบบเกี่ยวกับเรื่องแบบ เนี่ยครับระบบสืบพันธุ์มันมีคำว่า labial labial เหมือนกันก็สะกดเหมือนกันครับแต่ว่าต้องบอกว่าอันนี้เราใช้ในเรื่องริมฝีปากนะฮะนั่นก็อย่าเป็นเพิ่งเข้าใจผิดอะไรยังไงนะฮะโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนที่ให้ดูเนาะว่า เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่ากราฟิกมันเป็นยังไงเนี่ยแต่ว่าเนี่ยเราลองเอารูปคนจริงมานะฮะมาแบ่งใบหน้าให้ดูว่าถ้าลองเอาเข้าโปรแกรมคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยแบ่งเป็น 5 ส่วนเนี่ยมันแบ่งยังไงบ้างนะฮะอันนี้ก็แบ่งเป็น 1 ส่วนนะ2 ส่วน 3 ส่วน 4 ส่วน 5 ส่วน ส่วนมองด้านข้างก็แบ่งเป็น 1 ส่วนนะฮะ2ส่วนแล้วก็ 3 ส่วนนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็น basic ความรู้นะฮะที่ทุกคนได้ความรู้แน่นอนนะฮะหลังจากที่เราจบไลฟ์นี้นะฮะอันนี้ก็เนี่ยครับแบ่งเป็น 1 ส่วนเหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าปีกจมูกเนาะไม่เกินหัวตานะครับก็ไม่จำเป็นที่ต้องตัดปีกจมูกนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อควรทราบไว้นะครับแล้วก็ปีกจมูกเนี่ยไม่จำเป็นอย่าไปยุ่งกับเขานะครับเราเก็บไว้หลังสุดนะปีกจมูกเนี่ยตัดแล้วตัดเลยนะฮะตัดแล้วสมมติอยากคืนกลับมาไม่ได้แล้วนะฮะลงถุงแดงลงถุงขยะเผาเรียบร้อยนะฮะฌาปนกิจเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยเอาคืนมาไม่ได้นะครับดังนั้นปีกจมูกเนาะเก็บไว้หลังสุดนะครับแล้วก็เราจะมาพูดถึงเรื่องมุมองศากันบ้างนะฮะก็จะมาเข้าเรื่องของเรานะฮะ เนี่ยครับก็จะเป็นที่มานะครับของคำว่า slope นะฮะ slope SL เนาะ slope SL ก่อนนะครับแต่วันนี้เราเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเปลี่ยนเป็น slope นะครับละมุนนะครับเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจง่ายกันมากขึ้น แต่ก่อนเนี่ยคำว่า SL เนี่ยมันมาจากเนี่ยฮะหน้าผากเป็นตัว S นะฮะแล้วก็ตรงปลายจมูกเป็นตัว L นั่นเองนะครับก็ที่มาที่ไปตรงตัวเนาะตอนแรกก่อนนะเรากะว่าจะสื่อสารเนี่ยให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายนะครับแต่เผอิญว่าก็มีการสับสนกันเยอะก็เลยเอาที่เพื่อนๆรับทราบกันแล้วกันว่าพี่หมอเนี่ยเสริมจมูกแบบเน้นความเป็นธรรมชาติเน้น slope นะครับแล้วก็ดูละมุนนะครับดูเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคนะครับไม่ว่าจะผ่านไปกี่เทรนด์นะครับก็ไม่มีตกเทรนด์แน่นอนนะครับแล้วก็ปลอดภัยอยู่ตลอดชีวิตนะครับอันนี้คือเป็นคอนเซปต์ของเรานะครับโอเคมุม 120 คือตรงจุดนี้ครับมุม 120 คือตรงจุดนี้นะเลข 120 มาจากมุมระหว่างหน้าผากที่ทำมุมกับบริเวณโคนจมูกนะฮะมุมตรงนี้เราเรียกว่ามุม frontonasal angle นะครับ fronto นะฮะ ที่พี่หมอบอกไปเนาะ frontonasal angle นะครับส่วนตรงปลายจมูกเนี่ยเราเรียกว่า naso นะครับ labial นะครับ angle นะครับก็เป็นมุม 90 องศา ที่นี่ครับมุมระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมีความแตกต่างกันไหมนะฮะโดยส่วนใหญ่พี่หมอนะบอกได้เลยว่ามันใกล้เคียงกันมากนะฮะใกล้เคียงกันมากอย่างนี้เลยนะฮะอันนี้คือเป็นลักษณะ องศาจมูกนะครับของผู้หญิงและผู้ชายในอุดมคตินะครับบางคนบอกคุณหมอคะยากแล้ว male แปลว่าอะไร male ผู้ชายนะ male ผู้ชาย female ว่าผู้หญิงนะครับ อันนี้ก็สอนภาษาอังกฤษไปด้วยนะฮะ male ผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นมุมนะฮะของผู้ชายและผู้หญิงนะมุมของผู้ชายเนี่ยนะครับบริเวณตรงโคนเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่ 115 ถึง 120 นะครับที่เป็นมุมที่สวยงามนะครับแต่จะสังเกตเห็นไหมครับว่าของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นมุมที่มันค่อนข้างป้านกว่านิดนึงเพื่อทำให้มันตี slope ที่สวยงามมากกว่าของผู้ชายเนี่ยอาจจะต้องเน้นความสูงนะฮะให้มันดูสูงนะแต่ของผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องสูงมากแต่เน้น slope ให้มันดูละมุนรับใบหน้านะฮะส่วนตรงปากเนี่ยมันก็จะมีมุม 90-95 องศาสำหรับผู้ชายนะฮะที่มันจะเน้นความเป็นหยดน้ำลงมาเล็กน้อยแต่ของผู้หญิงเนี่ยจะมีทั้งมีความพุ่งนะครับมีความพุ่งนะมีทั้งหยดน้ำด้วยเล็กน้อยแต่ของผู้ชายเนี่ยจะสังเกตว่าผู้ชายไม่พุ่งเท่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยจะเน้นหยดน้ำเป็นสำคัญมากกว่านะครับหยดน้ำนะแต่ไม่งุ้มนะครับถ้างุ้มเนี่ยเป็นอย่างนี้นะงุ้มเนี่ยงุ้มถือว่าเป็นจมูกที่ไม่สวยนะครับและทำให้ใบหน้าของเรามีอายุนั่นเองนะดังนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับว่าการเพิ่มความยาวจมูกนะฮะไม่ใช่ว่าเพิ่มให้มันดูยาวให้มันดูงุ้มอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะแต่การเพิ่มความยาวเนี่ยเราสามารถเพิ่มมิติใบหน้าที่ทำให้ดูเขาเรียกว่าดูหลอกตาอะจากจมูกสั้นและดูยาวได้เนี่ยครับคือจมูกเราอะยาวเท่าเดิมแต่พี่หมอจะปรับเปลี่ยนให้มันแลดูยาวขึ้นนะฮะนะครับให้มันดูสวยนะครับและเป็นธรรมชาตินะฮะก็มีจุดสังเกตครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีมุมที่ เท่ากัน คือ 120 องศานะครับแล้วก็ตรงปากเนี่ยก็จะมีมุมที่ 95 องศาที่ใกล้เคียงกันนะครับดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าทั่วๆไปนะฮะถ้าผู้ชายจะทำมุม 120 องศานะครับผู้ชายจะทำมุม 120 องศาตรงโคนจมูกผิดไหมไม่ผิดเพราะมันอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับส่วนตรงปากเนี่ยจะทำมุม 90 95 องศาผิดไหมก็ไม่ผิดเช่นกันนะครับดังนั้นก็จำง่ายๆครับ120 90 นะครับง่ายที่สุดแล้วก็ทำให้เป็นจมูกที่ดูสวยที่สุดในแบบที่คนเอเชียหรือคนไทยเนี่ยเป็นนะครับจากที่เราวิจัยมานะครับบอกได้เลยว่าองศาประมาณนี้นะครับทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็ไม่ว่าจะออกการงานไหนหรือว่าวันไหนก็ตามที่แต่งตัวสบายๆไปทำงานนะฮะหรือไปเที่ยวพักผ่อนนะครับบอกได้เลยว่าแต่งตัวง่ายนะครับแล้วก็ มีความมั่นใจขึ้นเยอะนะครับทำให้มีโหง่วเฮ้งที่ดีนะครับอ่ะ นี่ครับ นี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับเนี่ยมันก็จะมีมุมที่เหลื่อมๆกันนะฮะมุมตรงนี้เรียกมุม nasolabial นะฮะ ทีนี้ครับเราจะมาดูกันบ้างว่าเคสจริงของเราเป็นยังไงทุกเคสนะครับที่พี่หมอมาให้ดูนะก็ขอได้คนไข้แล้วนะครับก็เป็นลักษณะที่ขอรีวิวเนาะขอรีวิวแล้วก็อาจจะให้ความรู้นะครับเพื่อนๆเนาะเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วกันก็ขอบคุณคนไข้นะครับที่ให้พี่หมอได้ใช้ภาพนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอันเนี้ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยใบหน้าของน้องเนี่ยนะครับก็ดูน่ารักอยู่แล้วนะครับดูน่ารักนะฮะดูน่ารักแต่สังเกตเห็นไหมครับว่าเขาขาดมิติใบหน้าไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ลักษณะตรงโคนจมูกเนี่ยตรงเนี้ยนะ มันป้านเกินไปอ่ะนะฮะมันเป็นมุมป้านจนเกินไปสำหรับผู้หญิงเนาะคือผู้หญิงเนี่ยพี่หมอบอกเลย มันแหลมไปพี่หมอพูดผิดนะครับแต่เราอยากให้มันดู slope กว่านี้นะครับ slope กว่านี้นะอันเนี้ยถ้าเราวัดมุมเนี่ยมันไม่ใช่120อะนะฮะเราก็อยากจะปรับให้มันเป็น120นะแล้วก็อยากจะไล่ระดับนะฮะตรงปลายจมูกเนี่ยให้มันมีความสูงนะฮะขึ้นอีกระดับหนึ่งนะแต่ไม่ต้องสูงมากครับแล้วก็จะเน้นปลายจมูกเนาะให้มันมี volume ที่สวยงามมากขึ้นนะฮะก็ตามลายเส้นที่พี่หมอวาดไปนะฮะเนี่ยมุมตรงเนี้ย nasolabial นะครับตรงนี้นะ nasolabial นะครับแล้วก็ frontonasal เนี่ยก็จะเป็นมุม120องศาเนี่ยเป็น slope ละมุนแล้วนะฮะเพราะว่าจากเดิมเนี่ยจะสังเกตว่าขาดมิติไปเยอะแล้วก็สิ่งที่เรา plan ไว้อะครับก็คือลายเส้นที่พี่หมอวาดไว้นะฮะ วาดไว้นะฮะก็ทำให้ตรงโคนจมูกเนี่ยเป็นมุม120องศาแล้วก็ตรงปลายจมูกเป็นมุม90องศานั่นเองนะฮะนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพก่อนทำนะฮะ เนี่ยฮะอันนี้คือด้านข้างเห็นไหมฮะ คือพี่หมอว่าป้านเกินไปแหละนะฮะป้านเกินไปเมื่อกี้พี่หมอพูดผิดนะเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องการประมาณสักเนี่ยฮะเดี๋ยวขออนุญาตเอาสีที่แบบมันดูชัดๆนิดนึงนะครับ อ่ะสีขาวแล้วกัน สีขาวเนาะนะฮะ คืออยากได้มุม120อะครับนะฮะแต่เราวัดน่ะเห็นไหมฮะเราวัดตรงเส้นเนี่ยหมอว่าประมาณสัก140องศาครับซึ่งป้านเกินไปนะจริงๆเราต้องการแค่120ถึง130เพื่อทำให้ทรงจมูกของคนไข้เนี่ยดูมีความละมุนมากขึ้นนะครับสิ่งที่เราต้องการนะก็คือเนี่ยครับ จากมุมตรงนี้นะ แป๊บนึงนะฮะจากมุมเส้นสีแดงนะครับมุมเส้นสีแดงเนี่ยเห็นไหมฮะ130เอ้ย140เนาะเราทำให้มันเป็นมุม120สินี่120เห็นไหมฮะ120ก็จะประมาณนี้เห็นไหมฮะ120องศาแล้วนะครับแล้วก็ให้ปลายจมูกเนี่ยนะครับมันมีความพุ่งเชิดนิดนึงแล้วก็มีหยดน้ำลงมานะครับเพื่อทำให้ใบหน้าของเขาดูมีมิติมากขึ้นนะครับอันนี้ที่เราแพลนไว้นะทีนี้ครับเรามาดูกันบ้างว่าพอหลังทำมาแล้วเนี่ยจมูกประมาณไหนนี่โอ้โหเห็นไหมฮะ ก็จะสังเกตเห็นว่า ตรงโคนจมูกนะฮะเนี่ยโคนจมูกนะฮะเนี่ยก็เป็นมุมที่120องศาเลยนะครับ120องศานะแล้วก็ส่วนปลายจมูกเห็นไหมฮะก็จะมี volume หยดน้ำนะครับแล้วก็มีทั้งความพุ่งด้วยนะครับในตัวด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นเคสนี้อ่ะเคสเดียวกันนะฮะเคสเดียวกันนะแต่เราเพิ่มใบหน้าให้ดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้นอันนี้เป็นคนไข้เรานะครับคนไข้เรานะคือถ้าไม่ใช่คนไข้เราแล้วก็ไม่ใช่ภาพที่เราถ่ายเราก็จะไม่กล้ามาใช้นะครับเพราะว่าถือว่าผิดกฎหมายมากเลยนะครับไปก๊อปปี้รูปมาใช้อันนี้คือรูปของคลินิกเราเองนะฮะเห็นไหมครับจะสังเกตว่ายิ่งดูด้านข้างเนี่ยก็จะสังเกตว่าตรงปลายจมูกเนี่ยมันจะมีความละมุนนะฮะมีทั้งความพุ่งนะครับพุ่งนะฮะพุ่ง ขอเปลี่ยนสีนิดนึงฮะ พุ่งเล็กน้อยฮะพุ่งเล็กน้อยนะครับมีหยดน้ำหน่อยๆนะฮะเนี่ยหยดน้ำนะฮะเนี่ยตรงนี้เขาเรียกหยดน้ำตรงนี้หยดน้ำอันนี้เวลาพุ่งเราดูตรงนี้ฮะเนี่ยพุ่งนะฮะตรงนี้พุ่ง เนี่ยมีความพุ่งนะฮะแล้วก็มีหยดน้ำด้วยแล้วก็ได้องศาตรงโคนจมูกเนี่ยเป็นมุม120องศานะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะให้ดูสวยๆเลยนะครับเนี่ยแต่พี่หมอจะลากเส้นให้ดูเนาะเพื่อใครนะครับเห็นไม่ชัดนะฮะว่ามุมเขาวัดตรงไหนบ้างเนี่ยก็จะวัดให้ดูนะครับเนี่ยมุม frontonasal นะ เนี่ย120องศาครับ แล้วก็ nasolabial นะตรงเนี้ยเห็นไหมฮะตรงนี้ก็90องศานะเห็นไหมครับก็จะมีความละมุนมากนะครับเห็นไหมฮะมีความละมุนมีทั้งความพุ่งแล้วก็มีหยดน้ำไปในตัวด้วยก็จะได้เป็นจมูกที่ถูกต้องตามอุดมคตินะครับและที่สำคัญเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆพอเราซูมใกล้ๆเนี่ยไม่เห็นขอบนะฮะไม่เห็นขอบแล้วก็ไม่เป็นแท่งด้วยเพราะว่าเราวางซิลิโคนเนี่ยแนบกับเยื่อหุ้มกระดูกทั้งหมดเลยนะครับเยื่อหุ้มกระดูกเนี่ยเยื่อหุ้มกระดูกนะ กระดูกนะครับ periosteum นะ คือจำเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่เราจะวางซิลิโคนแนบเยื่อหุ้มกระดูกนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่วางเนี่ยมันจะเห็นขอบเป็นแท่งแล้วก็หลังผ่าตัดก็จะดูแลรักษายากครับนะครับอันนี้คือกลับไปบ้านก็นอนตะแคงแล้วก็ใส่แว่นได้เลยนะก็ใช้ชีวิตง่ายไปอีกนะฮะสวยแล้วนะครับสวยแล้วมั่นใจแล้วก็ต้องใช้ชีวิตที่ง่ายด้วยนะฮะนะครับอันนี้ก็จะเป็นให้ดูเนาะว่าลักษณะองศาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ฮะประมาณนี้นะโอเคครับอ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกเคสหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งครับก็จะให้ดูเนาะว่าก่อนผ่าตัดเนี่ย แป๊บนึงนะฮะ เนี่ยฮะก่อนผ่าตัดก็ประมาณนี้นี่ประมาณนี้นะฮะแล้วก็หลังผ่าตัดก็เนี่ยฮะประมาณนี้นะเห็นไหมฮะมีความสวยละมุนมากนะครับ เนี่ยครับแค่นี้ก็ดูเกาหลีแล้วนะเห็นไหมฮะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนึกออกไหมฮะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นคือถ้าจากเด็กก็จะดูแบบเหมือนแบบดูมีออร่านะฮะแต่ก็บางคนถ้าเป็นวัยที่สมมุตินะเลข4เลข5ขึ้นไปก็ทำให้ดูเยาว์วัยได้เช่นกันนะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะว่าเคสเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้าง เคสเนี่ยครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงโคนนะเขาขาดเยอะเหมือนกันนะเคสนี้นะครับ เคสนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้างนะฮะว่าจะทำให้มันเป็นมุม120เนี่ยจะสวยขึ้นหรือเปล่านะฮะสังเกตเลยครับว่าเคสเนี้ยขาดมิติไปเยอะเลยครับเพราะว่าจมูกเดิมนะฮะของคนไข้พี่หมอเนี่ยเคสนี้นะฮะเห็นไหมครับลักษณะขอบเขตประมาณนี้เลย เห็นไหมฮะประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะอันนี้พี่หมอลากเส้นให้เห็นชัดๆนะครับแต่อย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นเนี่ยนะฮะ คือขาดมิติไปเยอะแต่ว่าคนไข้อะฮะต้องการความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ความธรรมชาติด้วยนะครับไม่ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยขอย้ำเสมอแล้วกันเนาะว่าจมูกที่สวยเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องโด่งโอเวอร์มากนะครับแต่เป็นจมูกที่โด่งรับใบหน้าแล้วก็ ไม่ฝืนเนื้อนะครับอยู่ตลอดชีวิตนะครับเคสเนี้ยจะสังเกตเห็นว่าบริเวณตรงโคนจมูกนะฮะหรือมุม frontonasal เนี่ยมันโอ้โหเกือบเป็นเส้นตรงเลยอะนึกออกไหมฮะคือเส้นตรงนะเพื่อนๆคือ180องศานะเพื่อนๆอันนี้พี่หมอว่าประมาณนี้เลยอะ170 160องศาเลยถือว่าเป็นมุมป้านค่อนข้างเยอะซึ่งไม่ใช่เป็นมุมที่เราต้องการถูกต้องไหมเพื่อนๆนะฮะแต่เราต้องการเป็นมุมเท่าไหร่ฮะ120ถึง130ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆนะฮะส่วนตรงปลายจมูกเนี่ยจะสังเกตว่าค่อนข้างดูสั้นฮะดูสั้นเราอยากจะทำให้มันมีความพุ่งนะฮะแล้วก็มีหยดน้ำไปในตัวด้วยนะครับซึ่งมุมที่เราต้องการคือมุมประมาณ90องศาถึง95องศานั่นเองนะโอเค ดูนะครับ before นะ ดูนะครับหลังทำทันทีโอ้โหบวม บางคนก็กังวลฮะโอ้ยคุณหมอคะตาจิกหรือเปล่านะฮะตาจิกหรือเปล่านะอันนี้ before นะ before นะครับแล้วเราก็เสริมจมูกนะครับด้วยการปรับฐานนะฮะแต่งปลายจมูกนะครับแล้วก็จะวางซิลิโคนแนบกับยุ่มกระดูกนะฮะซิลิโคนที่พี่หมอใช้ไม่ต้องเลือกครับเพราะว่าเราเลือกที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับมีความยืดหยุ่นสูงนะครับอยู่ได้ตลอดชีวิตนะฮะไม่เป็นสารก่อมะเร็งนะครับไม่เกิดการระคายเคืองต่อเนื้อโดยรอบนะเคสนี้ก็ไม่เจ็บครับจริงๆน้องเป็นคนขี้กลัวนะครับเราใช้เทคนิคการฉีดยาชาแค่1จุดเท่านั้นนะครับยาชาที่เราใช้ก็เป็นกลางนะครับไม่เป็นกรดแล้วก็ไม่เป็นด่างนะครับทำให้เวลาฉีดไปแล้วเนี่ยไม่แสบนะครับแล้วก็ไม่รู้สึกปวดด้วยนะครับเข็มที่เราใช้ก็เล็กมากๆครับเท่าเส้นผมเท่านั้นนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางดังนั้นก็ชิลมากนะครับวันนี้อย่างเช่นขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับวันนี้เคสก็จะมีเคสหนึ่งกลัวเหมือนกันฮะเขาทำจากที่หนึ่งมาแล้วนะครับแล้วก็เขากลัวมากบอกว่าเสริมครั้งแรกโอ้ฉีดทั่วหน้าเลยก็เจ็บนะฮะครั้งเนี้ยมาแก้กับพี่หมอเนี่ยจะเจ็บหรือเปล่าพี่หมอบอกได้เลยว่าไม่เจ็บนะเขาก็บอกว่าไม่เจ็บจริงๆน่าจะเป็นเคสที่ คุณนุ่นนะฮะได้ไลฟ์ให้เพื่อนๆได้รับชมตอนช่วงบ่ายแล้วกันนะฮะเคสนั้นน่ะก็ค่อนข้างกลัวครับแต่บอกได้เลยว่าเคสแก้นะจินตนาการนะฮะงานเสริมใหม่เนี่ยไม่เจ็บอยู่แล้วแต่งานแก้มันจะมีเจ็บบ้างขนาดงานแก้นะครับเขายังบอกเลยไม่เจ็บนะฮะดังนั้นบอกได้เลยว่าเทคนิคการฉีดยาชาแค่จุดเดียวเนี่ยบอกได้เลยว่าตอบโจทย์นะฮะกับสาวๆนะครับหรือว่าหนุ่มๆนะฮะหรือคนไทยแน่นอนคนเอเชียแน่นอนบอกว่าคนเอเชียที่กลัวเจ็บแต่ว่าอยากได้มีความมั่นใจบางคนกลัวเจ็บนะไปฉีดฟิลเลอร์จมูกอันตรายอย่างที่อันตรายกว่าที่คิดนะครับระวังนิดนึงเนาะคือถ้าฉีด ได้ผลลัพธ์ดีก็แล้วไปนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็น fact เนาะไม่ได้กล่าวโจมตีที่ไหนไม่ได้กล่าวโจมตีคุณหมอหรือคลินิกไหนนะครับแต่ขออนุญาตพูดเป็น fact หรือความจริงเนาะว่าบริเวณเส้นบริเวณ area ตรงจุดนี้นะครับจมูกเนี่ยมันมีเส้นเลือดเยอะถ้าฉีดโดนเส้นเลือดที่มันเข้าไปเลี้ยงorbital artery นะครับหรือเลี้ยงลูกตาเนาะก็ทำให้มันมีความผิดปกติได้นะครับการมองเห็นเราก็จะผิดปกติไปเป็น total blindness นะหรือตาบอดตลอดชีวิตนะฮะแล้วก็บางคนเนี่ยร้อยไหมจมูกคิดว่ามันเจ็บน้อยแต่จริงๆแล้วร้อยไหมจมูกฉีดฟิลเลอร์จมูกเจ็บเยอะกว่าเสริมจมูกยาชาจุดเดียวด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ไม่ได้มโนนะครับแต่ว่าเราสอบถามเนาะกับคนไข้ที่บางทีเนี่ยเคยฉีดฟิลเลอร์มานะครับเคยร้อยไหมจมูกมาแล้วมาแก้กับพี่หมอพี่หมอก็ถามว่ารอบแรกทำไมถึงได้ไปฉีดทำไมถึงได้ไปร้อยไหมเขาบอกว่ากลัวศัลยกรรมคุณหมออยากทำจมูกเลยอยากมีความมั่นใจมากขึ้นแต่กลัวการทำศัลยกรรมมากก็คิดว่าการฉีดฟิลเลอร์การร้อยไหมเนี่ยมันไม่เจ็บแต่จริงๆแล้วเจ็บกว่าการเสริมจมูกอีกนะฮะก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหลังทำทันทีนะครับก็จะมีอาการบวมเล็กน้อยมาดูกันนะครับโอ้โหพอเข้าที่แล้วก็จะได้ slope ที่มันดูละมุนแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเคสของน้องที่จะให้ดูเนาะเห็นไหมฮะก็จะเป็นความเป็นธรรมชาติเนี่ยจากเดิมนะฮะเนี่ย before นะเห็นไหมครับ before นะฮะ แล้วก็ after นะครับเนี่ย after คือแบบนี้เลยนะครับก็จะมีความสวยละมุนมากๆเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะได้องศาที่ดูสวยงามมากขึ้นเกาหลีเลยนะครับเห็นไหมฮะตรงโคนจมูกเนี่ยเป็นมุม120องศานะครับตรงนี้นะมุม120องศานะครับ เนี่ย120องศานะครับแล้วก็ตรงปลายจมูกเห็นไหมฮะมีความพุ่งแล้วก็มีหยดน้ำด้วยก็จะได้องศาที่ดูสวยงามนะฮะคือจมูกที่สวยเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งความพุ่งแล้วก็มีทั้งหยดน้ำไปในตัวด้วยนะครับเพื่อทำให้ใบหน้าของเขาเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็แต่งหน้าได้ง่ายนะฮะจมูกที่พี่หมอดีไซน์เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตชัดๆนะก็จะไม่โด่งมากนะครับแต่เน้นความเป็นธรรมชาตินะฮะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคนะฮะไม่ตกเทรนด์อย่างแน่นอนนะแล้วก็มันดูไม่เป็นขอบอะดูไม่โป๊ะนะฮะดังนั้นเนี่ยก็จะมีคนทักว่าดูสวยขึ้นนะดูละมุนขึ้นไปทำอะไรมาแต่ว่าถ้าไม่ได้บอกใครอ่ะไม่มีใครรู้เลยว่าทำอะไรมานะครับเนาะเพราะว่ามันต่างจาก10-20 ปีที่แล้วนะครับ10-20 ปีที่แล้วเนี่ยเสริมจมูกใครก็รู้ครับรู้ทั้งบ้านทั้งเมืองเพราะว่ามันดูเป็นแท่งแล้วก็ดูโด่งจนผิดธรรมชาติจนเกินไปนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็นะฮะเทคนิคการวางซิลิโคนแนบที่กระดูกแล้วก็เป็น slope ละมุนนะฮะเป็นบริเวณตรงหน้าผากเป็นมุม S นะฮะตรงปลายจมูกเป็นมุม L โคนจมูกเป็นมุม120องศาตรงปลายจมูกเป็นมุม90องศาก็ทำให้จมูกของเราเนี่ยดูสวยละมุนเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับก็ย้ำเสมอนะครับไม่ว่าจะใครก็ตามนะมาที่นี่นะครับ option ในการที่เราจะวางซิลิโคนแนบที่กระดูกเนี่ยเป็น option ที่เราเป็น standard อยู่แล้วนะครับแถมให้ฟรีนะครับแล้วก็จะมีเรื่องการวางซิลิโคนเนาะนะครับแล้วก็ซิลิโคนที่เราใช้เนี่ยก็ เป็นซิลิโคนที่อยู่ได้ตลอดชีวิตนะครับไม่เป็นสารก่อมะเร็งนั่นเองนะครับเนาะก็เพื่อนๆคิดว่าน่าจะได้ความรู้พอสมควรนะฮะผ่านทางไลฟ์นี้นะฮะโอเค ตาใบฐานไม่เจ็บครับคุณนุ่นนะฮะแล้วก็ชอบทรงพี่หมอดีเป็นธรรมชาติคุณหมออธิบายเข้าใจง่ายขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอบคุณที่เข้ามาชมนะฮะโอเคก็วันนี้ก็สั้นๆแล้วกันนะครับเกี่ยวกับไลฟ์วันนี้ว่ามุม120คืออะไรมุม90คืออะไรมุม frontonasal คืออะไร nasolabial คืออะไร ทรงจมูกนะฮะรูปใบหน้าที่เป็นอุดมคติเป็นยังไงวันนี้เพื่อนๆได้ความรู้อย่างแน่นอนนะฮะก็อย่าลืมนะครับติดตามพี่หมอนะครับพี่หมอก็จะมีไลฟ์เคสนะครับทุกวันเลยนะฮะเกือบทุกวันนะฮะถ้ามีเวลาว่างก็จะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะแล้วก็ทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่มนะก็จะมาไลฟ์ความรู้นะฮะในทางการแพทย์ในภาษาที่เข้าใจง่ายให้เพื่อนๆรับชมอย่างแน่นอนนะครับวันนี้พี่หมอดิมขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับผมสวัสดีครับ